สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ อี พี นี้ ทางช่องสมาคม ชาแนล ก็ได้ข่าวว่ามีนักลงทุนชาวญี่ปุ่น มาประกาศรับซื้อเหรียญราคาหลักหมื่นหลักแสน คลิปนี้ก็เลยต้องอานำสองเหรียญนี้มาทำคลิปรีวิว เพื่อที่จะขายให้กับนักลงทุนชาวญี่ปุ่น แต่ไม่ทราบว่าเขาซื้อจริงหรือไม่อย่างไร เขาซื้อเหรียญแบบธรรมดาหรือว่าเขาซื้อเหรียญแปลก ฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยต้องอามาแนะนำให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมนะครับ ติดตามคลิปนี้จะได้เนื้อหาจะได้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับการซื้อขายนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ติดตามให้ให้จบนะครับ ว่านักลงทุนชาวญี่ปุ่นท่านนี้จะซื้อจริงหรือซื้อไม่จริงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ทางช่องของเราก็จะสรรหาคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆนะครับ มารีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมเกี่ยวกับเหรียญที่มีราคานะครับ ที่นักลงทุนชาวญี่ปุ่นประกาศรับซื้อราคาหลักหมื่นหลักแสน ก็ไปพบกับเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลกนะครับ ชนิดสิบบาท เป็นเหรียญรุ่นเก่า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ความแปลกของเหรียญนี้จะอยู่ที่ด้านหน้า ด้านพระบรมรูป ส่วนด้านหลังก็จะเป็นปกติธรรมดา ก็ไปชมด้านหน้านะครับ ความแปลกของเหรียญก็จะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ จะเป็นเหรียญเนื้อเกิน จะมีอยู่สองจุด จุดแรกก็จะอยู่ที่ บนเส้นผมจุดหนึ่ง นะครับเป็นเหรียญเนื้อเกิน จุดที่สองนะครับ จุดที่สองก็จะมีรูปสัตว์ คล้ายๆกับรูป จิงโจ้ อยู่ตรงพอสำเภาคำว่าภูมิ แล้วก็มี มีก้อน จะน่าจะเป็นอาหาร นะครับ สัตว์กำลังจะกินอาหาร นี่คือความแปลกของเหรียญนี้ ที่นำมาเสนอให้ นักลงทุนชาวญี่ปุ่น ที่ ประกาศรับซื้อเหรียญราคาหลักหมื่นหลักแสน ถ้าหากสนใจเหรียญนี้ ก็ติดต่อเข้ามาทักทายเข้ามานะครับทางช่องสมาคมชาแนลของเรามีอยู่สองเหรียญ นะครับเป็นเหมือนเดียวเป็นเป็นเหมือนกัน ปีพศเดียวกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับเหมือนกัน นะครับ ความแปลกก็อยู่ที่ด้านหน้าเหมือนกัน ความแปลกก็จะอยู่ที่ด้านหน้าเหมือนกัน เป็นแบบเดียวกันเลย นะครับ ก็มาดูตรงพอสำเภา นะครับตรงพอสำเภา ก็จะเป็นรูปสัตว์ เหมือนรูปจิงโจ้ แล้วก็เนื้อเกินบนเส้นผม นะครับ เหรียญที่สองก็เหมือนกัน รูปสัตว์ ตรงพอสำเภา แล้วก็เนื้อเกินบนเส้นผม นะครับสองเหรียญนี้ จะขาย ให้กับนักลงทุนชาวญี่ปุ่น ในราคา เหรียญละ ห้าพัน บาท นะครับ สองเหรียญนี้ก็เป็นหมื่น ถ้าหาก นักลงทุนชาวญี่ปุ่น สนใจ ก็ยินดีแบ่งปันทักทายมาพูดคุยกันราคาขึ้นอยู่กับคนซื้อและคนขาย นะครับ ถ้าซื้อจริงนะครับก็ทักเข้ามาได้ ทักเข้ามาได้นะครับ นี่ก็คือเหรียญแปลกที่ทางช่องของเรา ได้นำมาทำคลิป รีวิวขาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ